สวัสดีค่ะ คุณรตีพาเที่ยวและกินไปในต่างแดนนะคะ วันนี้ยังอยู่ในรายการเที่ยวทั่วไทยไปกับคุณรตีค่ะ คุณรตีพามาชมบ้านพักรับรองนะคะ ซึ่งอยู่ในศูนย์ฝึกทหารใหม่ อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ ในเขตนี้นะคะเขาเรียกว่ากิจการบ้านพักรับรอง สอรฝเขตพื้นที่แหลมขามนะคะ ถ้าเรา เข้ามาในศูนย์ฝึกทหารใหม่ แล้วก็ ขับรถลงมาเรื่อยๆทางด้าน ร้านกาแฟมหารนะคะ แล้วก็ขับตรงมาเรื่อยๆทางด้านแหลมขามเนี่ยเราก็จะพบบ้านพักรับรอง เยอะแยะนะคะ ตั้งเรียงรายกันอยู่มีทั้งบ้านเดี่ยวชั้นเดียวและบ้านเดี่ยวสองชั้นนะคะ บ้านชั้นเดียวนี่นะคะลักษณะนี้ เนี่ยเขาอยู่ติดทะเลเลยนะคะ ทะเลแถวนี้ ไม่ไม่มีหาดทรายนะคะแต่เป็นเหมือนมีหาดเป็นก้อนหินค่ะ ก้อนหินเล็กๆแต่เราก็สามารถลงไปเดินไปเล่นน้ำได้ นะคะ ดูบ้านเดี่ยวนะคะเขาจะเป็นเหมือนเป็นบ้านแฝดมีห้องคู่ค่ะ คือบ้านหลังเนี้ยหลังเดียวจะมีสองห้องติดกันนะคะ ราคาค่าที่พัก คืนละ หนึ่งพัน บาทต่อห้องคือสรุปว่าบ้านหนึ่งหลังนี้นะคะถ้าเราจะเช่าทั้งหลังเลยเนี่ย จ่ายไป สองพัน บาทต่อหนึ่งคืนนะคะ หันหน้าลงทะเลเลยค่ะติดทะเลนะคะ มีที่จอดรถแล้วก็เราสามารถ ทำปิ้งย่างจัดปาร์ตี้ได้สะดวกสบายค่ะ บรรยากาศเงียบสงบนะคะยิ่งตอนบ่ายๆค่ำๆหรือตอนเช้าเสียงนกเสียงกา ร้องระงมไปหมดเลยค่ะ เห็นไหมคะ ก็มีผู้คนมาพักกันบ้างนะคะช่วงนี้แต่ว่าในช่วงสงกรานต์นะคะช่วงวันที่ตั้งแต่วันที่สิบ ถึงวันที่สิบหกนะคะ คุณรตีมาเช็คดูบ้านพักเหล่านี้เต็มหมดเลยค่ะ นะคะมีประมาณสิบกว่าหลังนะคะ เต็มหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราเดินชมเรื่อยๆนะคะฝั่งนี้ฝั่งด้านซ้ายมือจะเป็นบ้านชั้นเดียวทั้งหมดเลย นะคะ ที่เรามองเห็นเนี่ยหันหน้าลงทะเลแล้วก็ติดทะเลด้วย เหมาะสำหรับการมาพักผ่อนนะคะหรือมา กันเป็นกลุ่มใหญ่ๆ แล้วก็มาปิ้งย่างซื้ออาหารทะเลมาทำรับประทานกันเองนะคะ สะดวกสบายปลอดภัยค่ะไม่วุ่นวายนะคะเหมาะสำหรับการพักผ่อนจริงๆ ส่วนทางด้านขวามือนะคะ เป็นสำนักงานค่ะให้ติดต่อบ้านพักได้นะคะตรงนี้ ด้านนี้นะคะจะเป็นบ้านพักรับรองสองชั้นค่ะแต่เป็นใต้ถุนโล่งนะคะ ถ้าเรามาเป็นกลุ่มใหญ่นอนได้ตั้งแต่สิบคนขึ้นไปเลยค่ะ ราคาต่อคืนนะคะ หลังละ สามพัน บาทค่ะ นี่นะคะมีหลายหลัง ด้านโน้น ฝั่งบ้านสองชั้นเนี่ยไม่ติดทะเลเลยสักทีเดียวนะคะ แต่ก็เนี่ยแค่นี้เองค่ะเดินลงมาก็เป็นทะเลแล้วนะคะ หลังนี้เป็นหลังที่สิบเอ็ดนะคะ เดี๋ยว อากาศกำลังดีค่ะลมเย็นสบายนะคะ ฝั่งนี้ก็ยังเป็นสองชั้นใต้ถุนโล่งอยู่นะคะ บรรยากาศดีจริงๆค่ะ นั่งชมวิวทะเล ด้านโน้น มีชิงช้าให้นั่งเล่นด้วยนะคะใต้ต้นไม้เห็นไหมคะ เขาทำไว้สวยนะคะ บ้านพักรับรอง ของศูนย์ฝึกทหารใหม่นะคะ ทำชิงช้า มีชิงช้าอยู่ใต้ต้นไม้ด้วยนะคะ ต้นนี้รู้สึกจะเป็นต้นมะม่วงหิมพานต์ค่ะ ลูกหล่นเต็ม นะคะ เดี๋ยวไปดูด้านโน้นนะคะ ฝั่งนี้ยังเป็นใต้ถุนโล่งอยู่ค่ะ ถัดไปโน้นนะคะ เห็นไหมคะ ใกล้ๆกับต้นก้ามปูต้นใหญ่ต้นนั้นนะคะ จะเป็นบ้านรับรองสองชั้นเช่นกัน ว่าจะ ด้านล่างนะคะจะปิด จะไม่เปิดโล่งเหมือนหลังนี้นะคะถ้าหลังนี้นี่คือสองชั้นเหมือนกันแต่เปิดใต้ถุนโล่งนะคะ แต่หลังด้านหน้าเราโน่นนะคะนู่น ตั้งแต่ตรงต้นก้ามปูใหญ่ๆนี้ไปนะคะ ก็จะเป็นบ้านสองชั้นเหมือนกันแต่ ใต้ถุนปิดนะคะไม่ได้เปิดไม่ได้โล่ง บ้านพัก หลังเหล่านี้นะคะที่ปิดใต้ถุนแบบนี้ หลังใหญ่สองชั้นนะคะต่อคืน ก็ สามพันห้าร้อย บาทนะคะนอนได้หลายคน ถ้ามากลุ่มใหญ่ตั้งแต่สิบคนขึ้นไปเนี่ยนอนได้สบายเลยค่ะ นะคะ อากาศดี นี่มีสนามหญ้าโล่งเลยค่ะ ติดทะเลด้วย มีซุ้มมีศาลาให้นั่งพักผ่อน เห็นไหมคะ ฝั่งที่เห็นด้านหน้าโน้นนะคะ คือแหลมขามค่ะ ตอนนี้น้ำทะเลขึ้นมาสูงพอสมควรนะคะ แถวนี้จะไม่เป็นหาดทรายนะคะ จะเป็นหาดหินค่ะ มีลมทะเล เบาๆนะคะ พัดขึ้นมา ฝั่งด้านโน้นเป็นชายหาดบางเสร่ ถัดไปทางด้านหน้าเราก็จะเป็น หาดจอมเทียนนะคะ ฝั่งด้านนี้ ก็จะเป็นบ้านพักค่ะ นี่คือบรรยากาศทั่วๆไปนะคะ ภายในบริเวณกิจการบ้านพักของสอรฝ.ในเขตพื้นที่แหลมขาม อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ติดทะเลนะคะ ถ้าใครสนใจอยากมาพักที่นี่นะคะ นี่ค่ะเบอร์โทรติดต่อนะคะ โทรมาจองล่วงหน้าได้เลยค่ะ แต่ช่วงเทศกาลเนี่ยเราต้องจองแต่เนิ่นๆนะคะ เดี๋ยวบ้านพักจะเต็มหมดก่อน เหมือนช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมานี้นะคะ ใครๆก็อยากมาพักบรรยากาศดีๆ ติดทะเลแบบนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามให้กำลังใจกันมาตลอดนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ